ท่านเทวดาพร้อมทีมงานน้อยใหญ่เสด็จมาแล้ว โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ถึงการแห่งความ เมตตา บรรดามนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายผู้เดือดร้อนต้องการขอความช่วยเหลือ เทวดาน้อยใหญ่ทีมงานจงเจริญ ขอเชิญท่านเทวดา ได้ประทับบน <coughs> แท่นบัลลังก์และ เสวย น้ำชา สาธุ บัดนี้ อ่าเธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนางเกศสุดาฟองละมุนค่ะ
เกศสุดา พวงละมุนเหรอ
ฟองละมุนค่ะ ฟองละมุนค่ะ
ฟองละมุนณเวลานี้มีปัญหาชีวิตเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องลูกค่ะ มาสื่อเรื่องลูกค่ะ
ลูกชาย
ลูกชายเสียไปสามปีที่แล้ว อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
อ่าท่านเทวดาลูกชายชื่อ
นายบุรทัศน์ฟองละมุนค่ะ
บุรทัศน์
บุรทัศน์ฟองละมุนค่ะ
ฟองละมุนตายไปตอนอายุยี่สิบห้าปีตายไปแล้วสามปีท่านเทวดาบัดนี้
ค่ะ
เป็น ตายร้ายดีอยู่ดีอยู่สุขอย่างไรบ้าง
ชื่อบุรทัศน์หรือท่านเอ๋ย
บุรทัศน์ฟองละมุน
ค่ะ
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
ยี่สิบห้าปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
สามปี
ตายในโรคอะไรแล
ไปผ่าตัดริดสีดวง ผ่าผิดผ่าพลาดติดเชื้อในกระแสเลือดตาย
บุรพัฒน์ใช่ไหมท่าน
บุรทัศน์
บุรทัศน์ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ขอเวลาหน่อยเถิดครับ
สาธุ
บุรทัศน์หนาอยู่ที่ใด ตายไปนานแล้วสิหนา
สามปี
ตอนนี้ยังไม่เห็นแหละครับ รอก่อนหนาท่านเอ๋ย
สาธุ
ได้ยินเสียงร้องไห้ท่านเอ๋ย
บุรทัศน์ร้องไห้อยู่
กล่าวขานเลยคิดถึงแม่ไกลหนา ทุกใจยังไม่อยากตายครา แต่ด้วยต้องสิ้นใจหนาก่อนอันควร บุรทัศน์ยังข้ามควรอยู่โรงพยาบาล ยังกล่าวขานเอ่ยหาทางกลับไม่ได้หนา ทำไมหนอจึงต้องติดอยู่ตรงนั้นพอ พ่อแม่หนอเรียกลูกกลับบ้านไหมแล
ตายที่ไหน
ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณกลับมาบ้านหรือเปล่า
ก็ให้พระไปเชิญค่ะ แต่ไม่ทราบว่าทำถูกพิธีหรือเปล่าค่ะ
ให้พระไปเชิญ
ไม่ ไม่ทราบค่ะ ค่ะ ให้พระไปเชิญ
ภูรทัศน์ยังไม่ได้กลับบ้านแล
โอ้ สาธุค่ะ
ยังนั่งร้องไห้แท้อยู่ตรงนั้น ยังทรมานใจกันแหละหนา ยังไม่ได้กลับมาและท่านแน่
อยู่โรงพยาบาลถูกกักถูกกังขังไว้หรือเปล่า
เดินทะลุไม่ได้ท่านเอ๋ยเหมือนมีอะไรกั้นเลยหนาเป็นแสงสีเขียวนั่นแหละครับกั้นไว้แหละหนาและท่านแล
ใครเป็นคนกั้นไว้เป็นพวกดวงวิญญาณหรือ
เจ้าบอกเจ้าที่บ้างไหม ก่อนจะนำศพใสกลับบ้านหนาได้จุดธูปบอกเจ้าที่หรือเปล่าครับ
เจ้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเอ่ย
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวหนูไปทำค่ะ หนูไม่ ไม่ทราบ อาจจะทำไม่ถูกไม่ต้อง
มนุษย์เอ๋ยท่านแน่ ไปตายแท้ในถิ่นแดนของเขา
ค่ะ
ไม่จุดบอกแล้วจะให้ได้ยังไงเรา นี่ลูกเจ้าจึงต้องติดอยู่ตรงนั้นแล
เขามีเจ้าบ้านเจ้าที่ไม่ไปบอกเอาผ้าไปเอามาเลยใช่ไหม
ค่ะ อาจจะทำไม่ถูกไม่ต้องค่ะ
ก็ไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าที่ก็ขังไว้เพราะเป็นคนของเขา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไปอยู่บ้านเขาเลยนั่นแหละนะเป็นคนของเขาแล้วสิคราแต่เจ้าหนาไม่ไปจุดธูปบอกแล
อ๋อ
อ้าวณเวลานี้บูรทัศน์ยังอยู่ในการดูแลของเจ้าที่ที่โรงพยาบาลอยู่จะมีทางใดบ้างที่จะปลดเปลื้องปลดปล่อยให้มาเป็นอิสระ
เจ้าที่เอ๋ย ข้าปู่เวทเลยหนา ขอไถ่ถอนตัวบุรทัศน์หน่อยครับ ให้กลับมาหนาสร้างบุญแล ท่านจะว่าเช่นไรเจ้าที่เลย ขอของแลกกันเลยเหรอหนา เอาอะไรล่ะครับ หัวหมูหนาหนึ่งหัวแหละท่านแล เอามากไปหรือเปล่าเจ้าที่เอ๋ย ทิ้งไว้นานเลยใช่ไหมหนา หัวหมูเดียวไม่แพงหรอกครับ เอาละหนาได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้เปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
หัวมือหัวหมูหนึ่งหัว
ค่ะ ท่านชื่ออะไรคะ หนูได้ไปกล่าวถูก
บายสีด้วยท่านแล
บายสีเอ่อบายสี
แค่นี้แหละหนาท่านเอ๋ย
โอเค
แค่ของกำนันแค่นี้พอ บอกกล่าวหนอเชิญดวงวิญญาณบูรทัศน์กลับมาแล
อ้าวในนามของ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ขอให้ท่านเจ้าที่ อนุญาตโดยมีการ เซ่นไหว้ด้วยหัวหมูและบายสีตามนี้ให้ไปบอกเขาไปจุดธูปตามนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
แล้วจะต้องทำอะไรให้บุรทัศน์ได้พ้นจากทุกข์ทรมานการเจ็บป่วยการล้มตายแล้วก็การ อยู่ในอาการแห่ง โรคภัยไข้เจ็บ
บุรทัศน์เกิดมาใช้กรรมเอ๋ย จึงต้องตายก่อนเลยวันอันควรหนา จึงต้องให้ได้บุญนั่นแหละครับแม่นั่นหนาจะทำบุญให้ไหมแร
ได้ค่ะ
แม่จะถือศีลให้ใช่หรือเปล่าท่านเทวดา
ถือศีลให้ค่ะ
ถือศีลให้บุรทัศน์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบวันนั่นแหละหนอ
ค่ะ
ส่งให้บุรทัศน์ไปเกิดใหม่พอ
สาธุค่ะ
ชีวิตหนอจะได้หลุดได้พ้นเอ๋ย
สาธุค่ะ
แม่ยอมเปล่า
ยอมค่ะ
บุรทัศน์ไปทำกรรมอะไรไว้
กรรมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กันว่าตายอันควรนี่แหละนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนั่นแหละครับตัดภพชาติหนาสั้นลงไป อันความดีก็มีกันอยู่แล แต่ยังแท้เคยเบียดเบียนชีวิตสัตว์ไว้ จึงต้องตายก่อนอันควรนั้นแหละไป หากบุญสายส่งได้ทันก็ได้นั่นแหละ
บุรทัศน์เคยรังแกสัตว์ฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเบียดเบียนกันเลยแหละหนาถึงข่าวเขาเอาคืนแล้วแหละครับนี่แหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
บุรทัศน์มีปัญหาที่ฤทธิ์สีดวงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นเรื่องน้อยเลยมากเลยหนาไม่ควรตายก็ต้องตายใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ถึงถึงการแล้วหนาแล้วสิแล
อ่าอ่าอย่างนั้นบุรทัศน์ต้องการเข้าของอะไรบ้างแม่จะได้จัดให้
ผ้าไตรหนึ่งชุดท่านเอ๋ย
ผ้าไตรหนึ่งชุด
พระพุทธรูปหนึ่งองค์เลยนั่นแหละหนาชุดขาวสองชุดแหละครับสังฆทานหยวบยาด้วยนั่นแหละปล่อยสัตว์ให้หน่อยท่านเอ๋ยสักห้าสิบตัวเลยก็ได้แล
ได้ไหมคนเป็นแม่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พร้อมจะทำเมื่อไหร่สี่สิบวัน
พร้อมทำเลยค่ะ
พร้อมทำให้ลูกเลยอ่า แล้วจะให้ใครไปบอกเจ้าที่เพื่อจะให้วิญญาณมาให้คนที่บ้านพี่น้องไปทำแทนได้ไหม
ได้ค่ะ ให้แฟนไปบอกค่ะ
ให้พ่อเหรอ
ให้พ่อไป พ่ออยู่ที่นู่นค่ะ
พ่ออยู่ที่นู่นใช่ไหม
ค่ะ
ได้ไหมท่านเทวดาบิดาไปขอเจ้าที่เจ้าทางได้ไหม
ได้อยู่แล้วท่านเอ๋ยขอเจ้าที่เลยแหละนะทำสัญญากับเราแล้วสิครารอเวลาให้คนไปเอ่ยแค่นั้นพอ
เอาเอา บายสีไปหนึ่งคู่หัวหมูไปอะไรมากน้อยหน่อยก็เพิ่มได้ไม่มีปัญหาเข้าใจเปล่าตามนี้
ค่ะ ค่ะ ต้องให้พระไปเชิญไหมคะ หรือว่า
พระไม่ต้องเชิญแล้วไง
เอ่อ พ่อไปเชิญได้ใช่ไหมคะ
พ่อไปขออนุญาตเดี๋ยวเขาปล่อยตัวมาไง
ค่ะ ได้ค่ะ
ใช่ไหมท่านเทวดาเพราะว่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ศพก็มาแล้วนี่
ค่ะค่ะ
ใช่แล้วแหละหนาแค่ไม่ไปเอ่ยบอกเขาแหละครับเจ้าเอาหมูมาหนาไปบอกเขาแล
ศพก็
ค่ะ
เอาหมูมาแลกวิญญาณตามนี้
แต่อย่านำหมูนั้นกลับบ้านหนา
ค่ะ
แล้วแต่ใครจะเอาไปอะไรค่ะ
ค่ะ
ของทุกอย่างหนาห้ามนำกลับบ้านแล
ค่ะสาธุ
ถวายเสร็จแล้วก็กลับเลย
ค่ะ
ตามนี้จุดธูปไปบอกท่าน
จุดธูปกี่ดอกคะ
จุดได้กี่ดอกท่านเทวดา
เก้าดอกก็ได้ท่านเอ๋ย
เก้าดอก
ค่ะ
เจ้าที่เลยได้ยินแล้วแหละหนารอแต่ว่าจะเมื่อไหร่นั่นแหละครับ
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
ค่ะ
อันจริงหนาเจ้าที่บอกท่านเอ๋ยถ้าบอกแต่แรกวันนั้นเลยไม่ต้องเสียหูหมูเลยนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกคนใช่ไหมตายจากตายที่โรงพยาบาลต้องไปบอกเจ้าที่ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่าปล่อยปละละเลยหนาอย่าทิ้งไปแหละครับอย่ามองข้ามหนาท่านเล
คิดว่าเอาพระสงฆ์ไปอย่างเดียวก็จบไม่จบใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มัน
พระสงฆ์องค์ท่านบางรูปหนา ยังไม่มีบุญมากพอแหละท่านแล ยังไม่ได้มีศีลธรรมมากหนอจึงจะช่วยได้มากพอเช่นนั้นแล
ถึงอย่างไรก็ตามตามมารยาทก็ต้องไปบอกเจ้าบ้านเขาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยที่ไหนเลยก็เช่นนั้นแหละหนาไปมาลาไหว้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
กล่าวขานหนาใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้วอ่าจำไว้ด้วยคนที่มีญาติพี่น้องตายที่โรงพยาบาลอย่าคิดว่าเอาพระไปแล้วใหญ่พระก็ใหญ่แต่ว่าไม่ใหญ่มากเขาจะมีเจ้าที่ใหญ่กว่า
ค่ะ
ตามนี้อ่าไปขอขมาเขาด้วยตามนี้สาธุ
ค่ะ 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 สาธุค่ะ
จบ
สาธุค่ะ
เริ่มต้นบวชเมื่อไหร่เจ้าค่ะ
บวชเลยนี่
บวชเลยค่ะ
พร้อมเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าสาธุ
สาธุค่ะ
ส่วนทางนั้นก็ให้ คุณสามีไปทำเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้แฟนไปทำอ่ะ
ให้แฟนไปบอกค่ะ บอกเจ้าที่
อันนั้นนะซื้อหัวหมูไปด้วยอย่าไปบอกอย่างเดียวการตามนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาธุ
ค่ะ สาธุ